แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ เจ็ดจุดห้า ไอน้ำที่อุณหภูมิ สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ความดัน เจ็ด บาร์ ไหลผ่าน nozzle และเกิดการขยายตัวจนมีอุณหภูมิเป็น สองร้อย องศาเซลเซียส ความดัน สี่ บาร์ อันนี้ก็คือเป็นรูปตัว nozzle นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าขาเข้าอุณหภูมิจะมีอุณหภูมิที่สูง ความดันที่สูง พอขาออกเนี่ย อุณหภูมิก็จะต่ำลง ความดันก็จะต่ำลงนะคะ ตามที่กำหนด สมมุติให้ละทิ้งผลของการถ่ายเทความร้อนระหว่าง nozzle กับสิ่งแวดล้อม ก็คือหมายความว่าจากโจทย์ต้องการกำหนดให้ว่าตรงเนี้ย Q เนี่ยที่จะมีการถ่ายเทสู่สิ่งแวดล้อมหรือเข้าเนี่ยนะคะ จะมีค่าเท่ากับศูนย์เนาะ อันนี้คือกำหนดนะ จากนั้นเนี่ยความเร็วของไอน้ำขาเข้าเนี่ยมีค่าน้อยมาก กำหนดให้ V ขาเข้ามีค่าน้อยมากๆ จงทำสมดุลพลังงานสำหรับระบบเปิด และคำนวณความเร็วของไอน้ำขาออกในหน่วยเมตร per sec นะคะ งั้นถ้าเรามองตัว nozzle ตัวนี้เป็นระบบเปิด เพราะแน่นอนค่ะ มี mass เข้า มี mass ออกเนาะ ก็คือ mass ที่เข้าและออกคือไอน้ำนะคะ ที่มีสภาวะต่างกัน งั้นถ้าเป็นระบบเปิด หนึ่งก็ต้องมองก่อนว่า nozzle ตัวนี้มี moving part อะไรไหม ซึ่งปรากฏว่ามันไม่มีนะคะ ก็คือไม่มีเพลา เพราะฉะนั้นคือ W จะเป็นศูนย์ Q เป็นศูนย์ตามที่โจทย์ให้มา และมองว่าทางเข้าทางออกเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงระดับนะคะ delta อี พี ก็จะเป็นศูนย์ ส่วน delta อี เค นั้นเนี่ยกำหนดให้ วี หนึ่ง เนี่ยมีค่าน้อยมากๆ หรือมีค่าเท่ากับประมาณศูนย์ได้เลย งั้นจากตัวนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เหลือสมการว่า delta H บวก delta อี เค เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ หรือ delta V ตัวนี้นะคะ ก็จะ วี หนึ่ง เนี่ยก็จะมีค่าน้อยมากๆ ก็สามารถที่จะตัดทิ้งได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ วี หนึ่ง ก็ตัดทิ้งได้เลยจ้ะ เพราะมีค่าน้อยมากๆ จากตัวนั้นเองเนี่ยเขาบอกว่าจงหาค่าความเร็วนะคะ วี สอง ว่าที่ออกจากตัว nozzle เนี่ยจะมีความเร็วเท่าไหร่ สิ่งที่ดูสมการตรงนี้แล้วเราจะเห็นว่าตัวที่เข้าและออกเนี่ยเป็นไอน้ำทั้งคู่ รู้ความดันรู้อุณหภูมิ งั้นการที่รู้ความดันและอุณหภูมิเนี่ยเราจะสามารถหา enthalpy ของไอน้ำได้แน่นอนจากตารางไอน้ำนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเราก็ไปดูตารางไอน้ำแล้วเราพบว่าที่ความดัน สี่ บาร์ อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียสเนี่ยตารางไอน้ำเนี่ย สี่ บาร์เนี่ยมันไม่มีเพราะว่ามันมี หนึ่ง บาร์แล้วก็มี ห้า บาร์เลยใช่ไหมคะ งั้นจากตรงนี้เองเนี่ยเราก็ต้องทำการ interpolate ค่ะว่าที่ สองร้อย องศาเซลเซียสตรงเนี้ยนะคะ ที่เรารู้ค่า enthalpy เนี่ยคือ enthalpy ที่ หนึ่ง บาร์กับรู้ enthalpy ที่ ห้า บาร์ เราต้องเอา สอง ค่านี้มาทำการ interpolate เพื่อจะหา enthalpy ที่ความดัน สี่ บาร์ จากตรงนั้นเองเนี่ยค่ะก็จะสามารถหา enthalpy ที่ความดัน สี่ บาร์ และอุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียสได้ ทำนองเดียวกันที่ขาเข้าค่ะ ความดัน เจ็ด บาร์ อุณหภูมิ สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส แต่ตารางไอน้ำเนี่ยเราก็พบว่าที่ความดัน เจ็ด บาร์เนี่ยนะคะไม่มีค่า enthalpy ให้ดู และที่อุณหภูมิ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา มันก็อยู่ระหว่าง สองร้อยห้าสิบ และ สองร้อยสามสิบ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ interpolate สองรอบค่ะ อันดับแรกก่อน เราทำการหาก่อนว่าถ้าเราจะหาที่ เจ็ด บาร์เนี่ย แล้วเป็นที่อุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ ตรงเนี้ยจะมี enthalpy อยู่เท่าไหร่ ที่ เจ็ด บาร์อยู่ระหว่างที่อุณหภูมิ สามร้อย องศาเซลเซียสตรงเนี้ยมี enthalpy เท่าไหร่ ก็จะได้ สอง ตัวออกมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาที่ เจ็ด บาร์ตรงเนี้ยที่ สองร้อย องศาเซลเซียสกับ สามร้อย องศาเซลเซียสเนี่ยมาหาว่าตามที่โจทย์ให้มาคืออุณหภูมิ สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยควรจะมีค่า enthalpy เท่าไหร่นะคะ ก็เป็นการคำนวณแบบ interpolate เนาะ สุดท้ายเราก็จะได้ enthalpy ของตัวที่ไอน้ำเข้า enthalpy ของไอน้ำออก เรียบร้อยค่ะ เราก็แทนทุกอย่างเข้าไปในสูตรเนาะ แต่ตอนแทนค่าสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของหน่วยนะคะ เช็คหน่วยให้เรียบร้อย แล้วคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ค่า วี สอง ออกมาประมาณที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าแปด เมตร per sec ค่ะ